สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับ มาแนะนำวัตถุมงคลของเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เหรียญมหาจตุรทิศนะครับไตรมาสเจริญพร ห้าสามพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีปีห้าสามครับ รุ่นนี้เป็นรายการเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง พิมพ์ครึ่งองค์นะครับโอ้โหบอกค่อนข้างจะชัดเลยรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกห้าวาระด้วยกันนะครับ ที่วัดห้วยเงาะโดยพ่อท่านเขียววัดสำเภาเชยวัดทรายทอง วัดอำเภอเมืองยะลาแล้วก็วัด เขาวัดห้วยเงาะอีกหนึ่งวาระรวมเป็นห้าวาระนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรพี่พระเจ้าห้าพระองค์ไหมอย่างนี้นะครับข้างหลังเขียนว่าไตรมาสห้าสามนะมีโค้ด เจ ดี แล้วก็เลขโค้ด laser run number ครับข้างหลังเขียนว่าพ่อท่านเขียวนะครับกิติคุโนนะครับสำหรับรายการเหรียญนี้นะเอาเร็วๆไวๆนะครับกับรายการหมวดอะไรครับ หมวดพระเครื่องร้อยเดียวมีจำนวนจำกัดด้วยนะ กับหมวดพระเครื่องร้อยเดียว หมวดพระเครื่องร้อยเดียวเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้วใครสนใจรีบเลยมีจำนวนจำกัดนะครับ กับหมวดพระเครื่องร้อยเดียวเดี๋ยวขออนุญาตนะนี่ จะได้สวยๆนะครับนี่ หมวดพระเครื่องร้อยเดียวนะใครสนใจก็ รีบเลยนะครับกับเหรียญจตุรทิศนะครับ พ่อท่าน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ